หนูว่าเราสองคนเลิกกันเถอะ ไหนพี่บอกว่าวันเนี้ยพี่จะกลับบ้านไปกินข้าวกับแม่หนูไง แล้วนี่อะไรอ่ะจะออกไปหาเพื่อนอย่างนั้นเหรอพี่จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
คือ
พี่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกอะไรหนูบ้างเลย เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปเก็บของตอนนี้แหละ แล้วก็ย้ายออกวันนี้ด้วย พี่จะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร คิดว่าทำแบบเนี้ย แล้วหนูจะใจอ่อนงั้นเหรอ ไม่อะ หนูตัดสินใจแล้ว
โหป๊อปนี่มีแต่ของที่กูชอบนั้นเลยนะเนี่ยรู้ใจนะเนี่ย อะ ปาล์ม จะไปไหนเหรอเก็บกระเป๋าไปด้วย
พี่ก็แค่อยากจะย้ำให้ปาล์มได้รู้อย่างชัดเจนว่า ปาล์ม สำคัญกว่าเพื่อนพี่ อันนี้ต่างหากของแกอะไปไปนั่งกินที่มุมนู้นเลยไปไป ไป ไม่ว่าหมูหรือผัก สิ่งที่แตกต่างกันเนี่ย ก็สามารถใส่รวมกันในหม้อเดียวกันได้ แล้วเราสองคนเนี่ย จะต้องแยกจากกัน เพียงเพราะว่าความคิดเห็นต่างกันงั้นเหรอ แฟนกับเพื่อนเนี่ยก็เหมือนหมูกับผัก ถ้าปาล์มรู้สึกว่าพี่ให้เวลากับเพื่อนมากเกินไป พี่ก็แค่ ใส่ผักให้น้อยลง ใส่หมูให้มากขึ้น
เดี๋ยวนะ พี่เอาเรื่องความสัมพันธ์มาเปรียบเทียบกับของกินเนี่ยนะ
แล้วปาล์มเนี่ยอยากกินหมูหรือผักดีล่ะครับ
กินหมูสิหนูไม่กินผัก
ก็ถ้าปาล์มชอบหมูเนี่ย พี่ก็จะตักหมูให้เยอะๆเลย
เมื่อกี้แกสองคนทะเลาะกันไม่หยุดเลยนะ ทำให้แม่ไม่กล้าออกจากครัวเลยอะ
เออแม่ แม่แม่มาได้ไงเนี่ย นี่อ่ะบอกนะว่าแม่มาตั้งแต่ ตอนที่เรา ทะเลาะกันอะ
ดีกันแล้วก็กินกินกันเถอะ
อ่ะแม่ครับเดี๋ยวผมไปเอาถ้วยเพิ่มให้นะครับ
ยังไงเนี่ยแม่ฮะ
ก็ป๊อปสิโทรไปหาแม่แต่เช้าบอกว่าแกคิดถึงแม่แม่ก็เลยรีบมานะเนี่ย
คิดถึงแม่เหรอ
นี่ครับแม่ แม่ทานให้เต็มที่เลยนะครับถ้าอะไรไม่พอก็บอกผมในตู้เย็นเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะครับ
แล้วกูล่ะ ลืมกูไปแล้วมั้ง โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคนอยู่นะ
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ว่าน่าจะเสียงแมวข้างบ้านแหละ
อืมแม่ก็ว่าแมวนะ
กินต่อนะครับมามา
ไปไปไปกิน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 
กลายเป็นแมวไปแล้วกู แมว เรียกกูมาทำร้ายชัดๆแมว ไอ้เบนซ์คนเดียวก็ไม่พอ